ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับกำลังจะกลับบ้านแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์มา กินปากซอยนะฮะวันนี้ที่บ้านไม่มีข้าวกินนะฮะ ก็ ขับเวสป้าคู่ใจของผมมานะครับคันนี้ วันนี้อากาศดีผมว่าจริงๆแล้วเหมาะกับการขี่มอเตอร์ไซค์มากนะฮะ อากาศแบบ เย็นๆคล้ายๆแบบเหมือนจะเริ่มเข้าหน้าหนาวไงก็ไม่รู้ สบายสบายนะฮะ แล้วยิ่งโดยเฉพาะแถวบ้านผมเนี่ยนึกว่ามาซาฟารีเวิลด์ครับเพราะว่ามันจะเต็มไปด้วยทุ่งหญ้า แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรต้นไม้อะไรอย่างงี้นะฮะเต็มไปหมด แต่ไม่ค่อยมีตึกครับแถวนี้อากาศดีมากๆ อ้ายสบายตอนนี้ก็กำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วนะครับ ไหนๆนะขอโชว์รถหน่อยดีกว่า นี่ก็เพิ่ง ได้รับการสมนาคุณนะครับจากเพื่อนของผมนะฮะให้รถคันนี้มานะฮะ ต้องถอยไปอีกนิดนึงถึงจะเห็น ต้องกดลงมาหน่อย จริงๆแล้วก็ถ้าเกิดใคร สนใจนะฮะก็ ลองไปดูโชว์รูมเขาได้นะครับโชว์รูมเขาอยู่ที่ทองหล่อนะครับยังไงก็สำหรับคนที่ชอบเวสป้าแล้วกันครับบ๊ายบายครับ เป็นไงครับ